ค่ะสวัสดีนะคะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ ขอบคุณช่อง YouTube นะคะ ที่มีพื้นที่ให้จุ๋มนะคะ อันนี้จุ๋มเอาไองานสั่งทำฝักนะคะ ถ้าลูกค้าดูคลิปก่อนๆเนาะจะเห็นเลย นะคะ จะเป็นแลมโบ้นะคะ ชุดไม้มงคลนะคะ นะคะ เล่มนี้นะคะ เฉพาะใบมีดนะคะ 1890นะคะ แต่ลูกค้าสั่งทำฝักเพิ่ม ปุ๊บ พร้อมส่งวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย